พวกเรารู้ไหมครับว่าออปชันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนได้ดีมากๆ น่าเสียดายที่คนไทยจำนวนน้อยมากที่เข้าถึงออปชันนะครับ เพราะว่าการจะลงทุนในออปชันได้คุณจะต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ในสหรัฐ หลายๆ คนก็ถอดใจไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับทำให้เสียโอกาสในการสร้างรายได้ด้วย ทุกวันนี้คนไทยสนใจลงทุนในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ลงทุนมาเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้วนะครับ เพราะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมได้รู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่า Option นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตของเราได้ดีมากเลย แล้วก็ประยุกต์ในการสร้าง Passive Income ได้ด้วย น่าเสียดายที่คนไทยจำนวนน้อยมากที่เข้าถึงออปชันนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ในสหรัฐนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยากมากพอสมควร แต่ตอนนี้คนไทยสามารถเข้าถึงออปชันได้แล้วนะครับ เพราะว่า WeBull โบรกเกอร์ออนไลน์ชั้นนำจากสหรัฐนะครับ ได้รับอนุญาตจากกลตให้ดำเนินธุรกิจในไทยได้แล้ว WeBull เป็นโบรกเกอร์ออนไลน์อันดับต้นๆของสหรัฐนะครับ มีสาขาทั่วโลกกว่า สิบห้า ประเทศนะครับ มียอดดาวน์โหลดของผู้ใช้มากกว่า สี่สิบ ล้านครั้ง รองรับการลงทุนทั้งในหุ้นใน อี ที เอฟ และลงทุนในออปชันได้ด้วย ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ในไทยรายแรกนะครับที่สามารถลงทุนในออปชันได้ สามารถเทรดหุ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รองรับการแลกเงินได้ตลอดเวลา ไม่มีการนับ Pattern Day Trade ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกและโอกาสให้กับนักเทรดระยะสั้นด้วย แม้เราจะมีเงินไม่มากก็สามารถลงทุนได้ด้วยนะ เพราะว่าไม่มีเงินฝากขั้นต่ำ มีเครื่องมือในการช่วยเพิ่มกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟเทคนิคนะครับ ข่าวสารและข้อมูลของตัวบริษัทเอง ที่สำคัญมีราคาเรียลไทม์ให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ดีมากๆ เพราะโบรกเกอร์ในสหรัฐที่ผมใช้อยู่ คุณจะต้องจ่ายเงินค่าราคาเรียลไทม์ด้วยนะครับ แถมค่าคอมก็ยังถูกมากนะครับ เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คิดตามจริงนะ ไม่มีขั้นต่ำ นอกจากนี้ยังมี WeLearn ให้เราเข้าไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนได้ฟรีด้วย พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน และยังมี NASDAQ Total View นะครับ ให้เราสามารถดูราคา Bid Ask ได้ถึง ห้าสิบ ช่องนะครับ ฟรีไปอีก สี่ เดือนด้วย สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชีและฝากเงินภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ยังได้รับคูปองเงินสดอีก หนึ่งร้อย บาทด้วย เปิดประตูสู่การลงทุนระดับโลกกับ WeBull ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่าย ไม่มีเงินฝากขั้นต่ำ คลิกดูลิงก์เปิดบัญชีที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลย